สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ เป็นนะครับเหรียญนะครับของท่านอาจารย์ทิมนะครับ วัดช้างให้นะครับซึ่ง เป็นนะครับพระดีนะครับปีลึกนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับผม เป็นนะครับพระปีลึกเลยนะครับปี20นะครับผม นี่นะครับ ก็ไปเลี่ยมพลาสติกนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ปิ๊งนะครับใส่ปิ๊งเลี่ยมพลาสติกมาใส่ปิ๊งนะครับ ก็เลี่ยมแล้วผมก็ไม่ได้แฝงนะครับ เลี่ยมแล้วก็ไม่ได้แฝงนะครับก็ เพื่อนะครับนำมาเนี่ยให้นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ไปใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นนะครับ สิ่งที่หลายท่านนะครับเรียกร้องมานะครับผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับผม นี่นะครับ มาดูกันนะครับว่าพระเนี่ยมีความใหญ่นะครับขนาดไหนผมขออนุญาตนะครับเทียบกับเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับผม เทียบกับเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับซึ่งเป็นเสมานะครับขนาดมาตรฐาน นี่นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นนะครับเหรียญ อาจารย์ทิมนะครับเหรียญอาจารย์ทิม นี่นะครับเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อทิมนะครับ แล้วก็มีเป็นลายๆนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ พิมพ์เขาแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ไม่เหมือนรุ่นไหนเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ทิมนะครับอาจารย์ทิมเนี่ยก็คือผู้ปลุกเสกนะครับและสร้าง หลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะครับปี2497นั่นเองนะครับผม ตัวหนังสือเขาคมดีนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับก็คืออาจารย์ทิมนะครับ วัดช้างให้นั่นเองนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่นะครับ นี่ก็ด้านหลังก็เป็นรูปสถูปนะครับก็นูนปั๊มนะครับปั๊มนูนขึ้นมานะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมเหมือนส่องเลยนะครับ มียันนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มีนะครับ คำว่าวัดช้างให้นะครับเหรียญนี้ออกที่วัดช้างให้นะครับในปีพ.ศ.นะครับ2520นะครับผม อาจารย์ทิมนะครับปี2520 เหรียญนี้นะครับไม่ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับอาจารย์นองนะครับวัดไซขาวนะครับมาปลุกเสกให้นะครับผม เพราะว่านะครับเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านอาจารย์ทิมนี่คือปี 2511นะครับ เหรียญเนี่ยนะครับมีอายุเก่านะครับ40กว่าปีแล้วนะครับเพราะเหรียญนี้เป็นปีนะครับ ปี20นะครับกระไหลทองเนี่ยนะครับก็จะแห้งเหือดนะครับผม ไปตามกาลระยะเวลานะครับ องค์นี้นะครับด้วยฟาร์มที่นะครับ ด้วยฟาร์มที่เหรียญเนี่ยปั๊มนูนสูงมากนะครับ เหรียญเขาปั๊มนูนสูงมากนะครับผมจะให้ดูนะครับ ปลายจมูกอาจารย์ทิมนี่โดนหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ อะไรนะครับจนน่าเกลียดนะครับผมเพราะว่าพระเนี่ย นูนสูงจริงๆนะครับ อันนี้ชี้ให้ดูนะครับผม แต่โดยรวมนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อกระไหลทองนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เขานะครับได้ทำการนะครับปั๊มเนื้อทองแดงเสร็จนะครับก็นำมาชุบนิกเกิลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกระไหลทองซ้ำลงไปนะครับผม จะสังเกตว่าตรงที่นูนออกมาเนี่ยบางจุดเนี่ยนะครับเป็นขาวๆนะครับเพราะว่าเป็นสีของ นิกเกิลนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นผิวเดิมๆเลยเห็นไหมครับแห้งๆกระไหลทองนะครับ นี่คือความเก่านะครับของเหรียญนี้นะครับผม เหรียญนี้อยู่กับผมเป็นปีนะครับอยู่กับผมเป็นปีน่าจะหลายปีแล้วด้วยนะครับเพราะว่าผมทำช่องนะครับก็เลย รื้อพระนะครับของตัวเองที่สะสมไว้นะครับไปเลี่ยมนะครับ ไปเลี่ยมมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาลงในช่องนะครับเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยจะลงทำลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเพียบเลยนะครับพระที่ผมเก็บไว้นะครับผมชอบ หลวงพ่อทวดนะครับมากๆนะครับผม อมตะนะครับนิรันตรายนะครับผมสายนี้นะครับ อาจารย์นองนะครับวัดไซขาวปลุกเสกเหรียญนี้นะครับเพื่อพี่ท่านใดนะครับ มีเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่า มีเหรียญ หลวงปู่ทวดเยอะแล้วนะครับยังไม่มีเหรียญหลวงพ่อทิมเลยเนี่ยนะครับ ยังไม่มีเหรียญหลวงปู่ทิมเลยเนี่ยก็เหรียญนี้นะครับก็ นำไปสะสมให้ครบคอลเลกชันนะครับผม ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผมอาจารย์นองวัดไส้ขาวมาปลุกเสกให้นะครับ นี่นะครับ ผิวพระนะครับผม ก็องค์นี้นะครับ เอาไม่แพงนะครับผมเปิดไว้ที่นะครับ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,800 บาทนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมสบายใจได้นะครับ เพียง 1,800 บาทนะครับเท่านั้นนะครับผม มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับตอนนี้ก็เกือบๆ400คลิปแล้วนะครับ ก็เชิญเข้าไปนะครับติดตามกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ เพราะว่านะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงไปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆนะครับได้เข้ามานะครับรับชมกันเลยนะครับผม ได้เข้ามารับชมกันเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ